เรามาคุยกันต่อ เอาละครับมาทำความรู้จักกับสนาม มิซาโนเวิลด์เซอร์กิตมาโกซิมอนเซลลี่นะครับซึ่งเป็นสังเวียนความเร็วในประเทศอิตาลีก็เป็นหนึ่งในสนามที่ขึ้นชื่อว่ามีความทันสมัยมากที่สุดแห่งหนึ่ง นะครับมาติดตามรายละเอียดไปพร้อมๆกันครับ นี่เลยครับ layout ของพวกเขา สนามแห่งนี้ระยะทางต่อรอบ ไม่ได้ยาวเลยนะ 4.2 กิโลเมตรเองครับ หลายคนบอกว่าสนามช้างระยะทางสั้น 4.554 กิโลเมตร แล้วมาดูที่นี่ครับที่มิซาโน ระยะทางต่อรอบ 4.2 กิโลเมตร มีทั้งหมด 16 โค้งนะครับ 16 โค้งเป็นโค้งซ้าย 6 โค้งขวาอีก 10 นะครับ ก็รวมกันเป็น 16 โค้ง ขณะที่ ความกว้างที่สุดของ track เนี่ยอยู่ที่ 14 เมตรนะครับ ทางตรงยาวสุด 530 เมตรครับ ทางตรงยาวสุด 530 เมตร อยู่ที่บริเวณ speed trap speed trap อยู่ตรงไหนให้สังเกตใน layout ของสนามนะครับ รูปตัว S สีเขียวด้านล่างเลย เห็นไหมครับ จากโค้ง 9 เนี่ยครับ จากโค้ง 9 มาถึงโค้ง 11 นั่นคือบริเวณที่ทางตรงยาวที่สุด 530 เมตร ก็ ไม่ยาวมากนะครับ ทางตรงถือว่าสั้นเลยทีเดียว แต่ว่าสนามแห่งนี้เนี่ยเป็นสนามที่ รถที่มีพละกำลังเครื่องยนต์ จะทำผลงานได้โดดเด่นพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้เรามาไล่ดูไปพร้อมๆกัน มาดูทีละ sector เลยนะครับ สนามนี้เป็นสนามแบบ วิ่งตามเข็มนาฬิกา แต่ว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยเป็นโค้งซ้ายนะครับ คือ วิ่งตามเข็มนาฬิกาแต่ก็ layout ค่อนข้างแปลกนะ คือปกติถ้าดูอย่างสนามช้างเนี่ย วิ่งตามเข็มนาฬิกาโค้งสุดท้ายก็เป็นโค้งขวานะครับ แต่ว่าตรงนี้สนามนี้ก็วิ่งวนออกมาแบบนี้นะครับ สนามโค้งสุดท้ายก็เป็นโค้งรูป เข้ามุมฉาก โค้ง 16 เป็นโค้งซ้าย มาเริ่มจาก sector แรกนะครับ sector แรก บริเวณสีเหลืองนะครับจากตัดจากเส้น start finish รูปธงตาหมากรุกนะครับ ตรงไปยังโค้ง 1 2 1 2เนี่ยเป็น chicane เลยนะครับวิ่งทางตรงมา ยาวๆคือถ้านับกันจริงๆในจุดตัดเวลาเขาก็จะนับตั้งแต่ โค้ง2โค้ง16มาเลยคือมันก็จะได้วิ่งกันแบบหวดเต็มๆครับทางตรงยาวๆมา จากโค้ง16ตรงมาครับแต่ว่าจุดที่เริ่มนับ sector จริงๆเนี่ยก็คือจุดตัดเวลาบริเวณของธงหมากรุก ไปโค้ง 1 2 ครับความเร็วสูงๆมา นักแข่งก็ต้องเบรกหนักๆแล้วก็ต้อง swap รถเข้าขวา ซ้าย ขวาซ้ายตรงนี้ เป็น chicane แรกนะครับโค้ง 1 2 แล้วก็ไปต่อโค้งกว้างๆนะครับโค้งกว้างๆที่โค้ง3โค้ง3เนี่ยเป็นโค้งขวากว้างๆยาวมากนะครับ พอ carry speed ออกจากซ้ายโค้ง2ก็ไปขวาเสร็จปุ๊บ เข้าโค้ง4ครับ hard braking zone อีกโค้งหนึ่ง จุดที่ต้องเบรกหนักๆแล้วก็โค้งหักศอกขวา ขวาเสร็จปุ๊บขวาต่อนะครับพอโค้งขวาตรงโค้ง4เนี่ย รถได้ตั้งตรงแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่จะมาเป็น chicane โค้ง5 6นะครับขวาต่อด้วยซ้าย ก็ chicane ที่นี่อาจจะไม่ได้แคบนักนะครับ chicane ค่อนข้างกว้าง แล้วก็รถแข่งต้องอาศัย balance แล้วก็การ carry speed ที่ดีมากๆเลยครับ คือมันเป็น chicane ที่มีทางตรงสั้นๆต่อ ทั้ง2จุดเลยนะ ทั้งโค้ง 1 2 นะครับแล้วก็โค้ง 5 6 เนี่ยสังเกตให้ดี เข้าสู่ sector 2นะครับ sector 2เนี่ยเป็นจุดตัดต่อจาก โค้ง 5 ไปต่อ 6 นะครับโซนสีแดงเป็น sector ที่ 2 จุดนี้ทางตรงยาวเหมือนกัน คือ 6 มา 7 มันเป็นโค้งซ้าย แบบโค้งกว้างๆแต่รถก็เอียงนะครับดังนั้นเนี่ย balance กับความเร็วรวมถึง aerodynamic ในสนามเนี้ยสำคัญมาก เสร็จปุ๊บโค้งวิ่งมาตรงยาวๆนะครับเป็น hard braking zone จากเกียร์ 5 เกียร์ 6 เนี่ย change ต่ำลงมาถึงเกียร์ 2 hard braking zone เข้าซ้ายครับ เป็น U-turn ซ้าย ที่โค้ง 8 หลังจากนั้นปุ๊บก็พอตั้งรถได้ซัดมาครับเปิดคันเร่งมาที่โค้ง 9 ต่อโค้ง 10 และจุดนี้เองนะครับเป็นจุดที่ ทุกท่านถามถึงนะครับนั่นก็คือ long lap penalty อยู่บริเวณโค้ง 9 ต่อ 10 ครับ แล้วก็มาตัด sector เนี่ยอยู่บริเวณตรง speed trap พอดีเลยนะครับตรง speed trap ก่อนที่จะเข้า sector ที่ 3 ตรงเนี้ย รถแข่งที่มีพละกำลังสูงๆได้เปรียบนะ ได้เปรียบสุดๆเลยครับ sector 1 sector 1เนี่ยก็ว่าเข้าทางของ Yamaha นะ Yamaha Honda Suzuki นะครับแต่พอมา sector ที่2ครับ สีแดงเนี่ยโอ้โห ภาพของรถแข่งดูคาติ เปิดคันเร่งหวดมา ลอยมาเลยครับ แต่ว่ามันก็จะมาต่อเนื่องนะครับ sector 3 sector 3เนี่ยเป็นโค้งขวา เห็นไหมครับ คือถ้าไล่โค้งมาตั้งแต่โค้ง9นะครับ9 10 11 12 13 14 6 โค้งเป็นโค้งขวาต่อเนื่องอ่ะ เนี่ยครับจุดเนี้ย น่าสนใจมาก โค้งขวาต่อเนื่องยาวๆเนี่ย คือ sector ที่3นะครับมันจะเริ่มตัดจาก speed trap มา ไป11 12 13 11 12 13แทบไม่ได้ตั้งรถตรงเลยนะครับคือมันต้องเอียงขวาเอียงขวาแบบยาวๆนะครับ เปิดคันเร่ง carry ยาวๆยาวๆยาวๆไปจนถึงโค้ง14โค้งขวาแบบนี้การ carry speed ยาวๆแบบนี้ ดูคาติเคยเป็นทีมที่ทำได้ดี ดูคาติเคยเป็นทีมที่ทำได้ดีแต่ช่วงระยะหลังมาโค้งที่เป็นโค้งต่อเนื่องเนี่ยรถแข่งดูคาติ กลับทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกลายเป็นว่า carry speed รถของซูซูกิแล้วก็ ยามาฮ่าในปีนี้ทำได้ดีมากก็ต้องมาดูว่าพอเข้าสู่ sector นี้จริงๆครับอยู่ที่การ setting ของดูคาติแล้วว่าเมื่อพวกเขาได้เปรียบในช่วงทางตรงตั้งแต่ sector 2มาต่อ3เนี่ยจะหาวิธีแก้ไขยังไงกับโค้งที่เป็นโค้งต่อเนื่องยาวๆแบบนี้ แล้วพอเข้าไป sector ที่4 sector 4เนี่ยเป็นสีเทานะครับสีเทาก็ จุดตัด sector อยู่บริเวณโค้ง13ไปถึงโค้ง14นะครับ โค้งหักขวาโค้งขวาหักศอกยูเทิร์นเลยครับ ตรงนี้น่าสนใจเพราะว่า มันใช้หน้ายางด้านขวามาตั้งแต่ตรงโค้ง9นะครับ ให้สังเกตให้ดีโค้ง9โค้ง10 11 12 13 14เนี่ยโค้งขวาหมดเลยแล้วพอพลิกกลับมา โค้ง15เป็นโค้งซ้าย ตรงนี้ครับนักแข่ง จะเจอปัญหาในการยึดเกาะหน้ายางฝั่งซ้ายเพราะว่าอุณหภูมิยางฝั่งซ้ายมันไม่ได้ใช้ พวกเขาจะต้องขี่กันแบบละเอียดละออมากเลยนะครับ จุดนี้แหละให้สังเกตเห็นว่าตั้งแต่การซ้อมอาจจะนะครับอาจจะมีนักแข่งพลาดล้มหลายคน 15 16เนี่ยเพราะว่าอุณหภูมิยางฝั่งซ้ายมันยังไม่ได้ ก็ถือเป็นจุดที่น่าสนใจมากนะครับ โค้งซ้ายในสนามนี้ครับโค้งซ้ายมี 6 โค้งแล้วโค้งซ้ายอยู่จุดไหนบ้างเรามาดูไล่ดูกันนะครับ โค้งซ้ายจากโค้ง 1-2 ไปเนี่ย โค้งเนี้ยอาจจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่ามันได้ยางได้ทำความร้อนมาตั้งแต่ 15 16 นะครับแล้วมาต่อ 1-2 เนี่ย 1 ขวา 2 เป็นซ้ายมันก็ยังได้อยู่นะครับเรื่องอุณหภูมิยาง แล้วก็พอมาต่อเนี่ย โค้ง 3 มา 4 มา 5 เนี่ยตรงเนี้ยก็ยางหน้ายางซ้ายอาจจะมีปัญหาอยู่พอสมควรเรื่องอุณหภูมิยาง ก็ คือเอาง่ายๆ โค้งซ้าย ที่น่าจับตามองนะครับโค้ง 6 เนี่ยครับ โค้ง 6 โค้ง 15 16 น่าจับตาดูว่านักแข่งแต่ละคนจะบริหารยังไง เพราะว่ามันค่อนข้างจะมีผลเรื่องการยึดเกาะพอสมควรโดยเฉพาะเรื่องของอุณหภูมิยางนะครับทีนี้จุดสำคัญที่เราได้เห็นการแซงบ่อย มันจะอยู่ที่ทางตรง ที่แซงกันแล้วก็เห็นได้ชัดมากๆในสนามแห่งนี้อยู่ที่ ก่อนเข้าโค้งแรกนะครับช่วงที่ โค้งมันบานออกนะครับมันมีบริเวณที่เป็น run off area แล้วก็ส่วนที่เป็น curb สีที่เขาทำขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดว่านักแข่งเรียงหน้ากันไปประมาณ 4-5 คน ได้เลยนะครับขึ้นอยู่ที่ความเร็วแล้วจุดนี้จะเป็นจุดที่แซงกันเยอะมาก แล้วที่ผ่านมารถแข่ง ยามาฮ่า เราเห็นได้ชัด ตั้งแต่ยุคที่ฮอร์เก้ ลอนโซขี่ทำได้ดีมากรถแข่งดูคาติก็ทำได้ดี Honda ที่นี่ชนะ 3 ครั้งจากมาร์ค มาเกสนะครับ ดังนั้นนี่คือภาพรวมของสนามแห่งนี้ มิซาโนเวิลด์เซอร์กิตมาโกซิมอนเซลลี่ ระยะทางไม่ยาว 4.2 กิโลเมตรแต่เต็มไปด้วย ปัจจัยที่ยากมากๆในการ setting แล้วก็การบริหารยางด้วยนะครับทีนี้ตัวเลือกยางก็อย่างที่ ทุกท่านทราบดีว่า ปีนี้มิชลิน ก็ พยายามป้อนยางที่เป็นยาง asymmetric หรือว่ายางที่ไม่สมมาตรเข้ามาให้เห็นบ่อยครั้งโดยเฉพาะเนื้อยางที่ล้อหลัง นะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่า ผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็น asym ที่ล้อหลังนะครับแล้วก็ยางหน้าจะเป็น asym หรือไม่นั้นเนี่ยก็น่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่า อาจจะเป็น asym ก็ได้เพราะว่ามันค่อนข้าง โค้งขวาต่อเนื่องเนี่ยมันเยอะมากนะครับก่อนที่จะเข้ามาโค้งซ้ายเนี่ย นักแข่งเองก็ค่อนข้างจะต้องระวังตัวพอสมควรนะครับทีนี้มา ไล่ดู สถิติต่างๆของที่นี่กันบ้างครับนี่เลยครับ ที่นี่เนี่ยก็จะแข่งขันกัน ทั้งหมดนะครับ ในรุ่น MotoGP รุ่น MotoGP เนี่ยแข่งทั้งหมด 27 รอบสนาม Moto2 25 Moto3 23 รอบ ส่วน Moto E นะครับก็จะแข่งกัน 7 รอบสนาม นี่คือสถิติผู้ชนะ ในช่วงหลังมานี้นะครับ มาร์ค มาเกส 3 ครั้ง ฮอเก้ ลอเรนโซ 3 ครั้ง วาเลนติโน รอสซี่ 3 ครั้ง ดังนั้นตัวเลขผู้ชนะเนี่ยก็ จะอยู่ที่ ยามาฮ่าซะส่วนใหญ่นะครับ คนที่คว้า pole ได้มากที่สุดครับ มาริก เบียเลสนะครับเขาเปลี่ยนCG มาเป็น กับค่ายใหม่แล้วนะครับก็คืออ p ิเลียแต่ว่าตอนที่เบียเลสทำได้ก็ทำได้กับรถแข่งยามาฮ่านั่นเองฮอเก้ ลอเรนโซคว้า pole 4 ครั้งเท่ากับมาริก เบียเลสเลยแล้วก็มีรถ Honda ของแดนนี่ เปโดซ่า นะครับคว้า pole มาได้ 2 ครั้งอันนี้เป็นสถิติ top three นะครับ ตัวเลขฝั่งซ้ายสวยมากนะ ผู้ชนะ 3 ครั้งมาร์ค มาเกสฮอเก้ ลอเรนโซ วาเลนติโน รอสซี่ ทีนี้มาต่อครับ นี่คือสถิติเวลาต่อรอบนะครับ All Time Lap Record คือเวลาที่เร็วที่สุด ในสนามแห่งนี้ครับเวลาต่อรอบเป็นของมาริก เบียเลสครับทำได้ในปี 2020 Monster Energy Yamaha MotoGP ครับ1นาที 31.077 วินาที ตรงนี้คู่ควรแก่การจดไว้นะครับ <laughs> คือถ้าเราจดไว้แล้วเนี่ยพอเข้าสู่ รอบซ้อมหรือรอบ qualify เราก็จะได้เห็นว่าเนี่ย เวลาทำลายสถิติไปหรือยังนะครับ1นาที 31.077 ครับ Best Race Lap หรือว่า Fastest Lap เป็นของฟรานเชสโก บัญญายานะครับจากปีที่แล้วเช่นเดียวกันนาที 32.319 Best Pole ก็เป็นเวลาที่ เป็น All Time Lap Record ที่ทำได้โดยมาริเบียเลสนั่นเองนาที 37.077 นะครับ Top Speed ที่นี่ไม่สูงนักเพราะว่าทางตรงมันสั้น 301.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง เป็นเวลาที่ฟรานเชสโก บัญญายาทำได้ ดังนั้นสนามนี้บัญญายามีลุ้นเป็นผู้ชนะ นะครับแล้วก็รถแข่งยามาฮ่าน่าจะกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งหนึ่งจากฟาบิโอ ควาตาราโรเพราะ กลับมาเข้าทางของพวกเขาอีกแล้วนะครับ บัญญายาจะสามารถเดินหน้าต่อได้ไหมเนี่ยตรงนี้น่าสนใจ และนี่คือผู้ชนะในปีที่แล้วนะครับ โจอันเมียได้อันดับ2นะครับแล้วก็โปเอสปาการโรอันดับที่3ผู้ชนะก็คือมาริก เบียเลสคือการแข่งขันที่นี่เนี่ยต้องบอกว่า ปีที่แล้วมันแข่งกันทั้งหมด2ครั้งนะครับที่เอมิเลียโรมันยากลางปีกับ ซานมาริโนกลางปี เดี๋ยวผมจะดูผลการแข่งขันให้ก่อนนะครับย้อนไปปีที่แล้ว ที่ นี่นะครับแข่งกัน2ครั้ง ปีที่แล้วเนี่ย ครั้งแรกนะครับ ผู้ชนะ ได้แก่ฟรานโก มอร์บิเดลลี่นะครับก็อันดับที่2เนี่ยฟรานเชสโก มันดายาอันดับที่3โจอันเมีย ส่วนใน race ที่2นะครับของการแข่งขันที่ มิซาโน่นะครับก็เป็นมาริกเบียเลสที่ขึ้นมาเป็นผู้ชนะตามด้วยโจอันเมียแล้วก็โปเอสปาการโรนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ย โปย้ายค่ายแล้ว ย้ายมาอยู่กับเรปโซฮอนด้าดังนั้นก็เป็นงานยากของเขาอยู่ที่จะยกระดับผลงานขึ้นมาติดกลุ่ม top 3 แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้นะครับปีที่แล้วฟาบิโอกาตาโร่ครับจบการแข่งขันอันดับที่4ซึ่งก็ ไม่ได้ห่างจากผู้ชนะมากนักนะครับ แล้วเวลาในการ qualify ปีที่แล้วเนี่ย เบียเลสทำไว้นาที 31.077 นะครับคนที่เร็วเป็นอันดับที่2ก็คือแจ็คมิลเลอร์ อันดับที่3คือฟาบิโอกาตาราโร่นะครับ ตามอยู่แค่ 0.145 ดังนั้นเนี่ยสนามนี้น่าสนใจว่า ยามาฮ่าจะสามารถกลับขึ้นมาอยู่ในกลุ่มหน้าได้ไหมนะครับแล้วก็ซูซูกิโดยเฉพาะโจอันเมียเนี่ยผลงานดีจริงๆได้ขึ้นโพเดียมทั้ง2ครั้งเลยนะครับ ได้อันดับที่3กับอันดับที่2เขาจะเป็นหนึ่งในคนที่ มองข้ามไม่ได้เลยกับการแข่งขันที่นี่นะครับสำหรับโจอันเมีย นั่นคือรายละเอียดสนามของ มิซาโนเวิลด์เซอร์กิตมาโกซิมอนเซลลี่ครับที่จะใช้แข่งขันในสุดสัปดาห์นี้กับการแข่งขันในรายการ ซานมาริโนกลางปีนั่นเอง
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.